ช่อใหม่ ช่อนี้ร่วงแล้ว ช่อนี้ร่วงแล้ว ช่อนี้ออก วันนี้ป้าก็มาตอนกิ่ง ทับทิม ลองตอนดู เพราะว่าต้นทิมต้นนี้ ออกดอกดีดีแต่ว่าไม่ติดลูกเพราะว่าปลูกใส่เข่งหน้าบ้าน ก็เลยตอนเพื่อจะเอาไปปลูกที่สวน ก็ ทับทิมมัน เนี่ยออกได้ ต้นหนึ่งก็จะออกลูกเดียว ออกดอกเยอะแต่ร่วงหมด จะเอาไปไว้ที่สวนเผื่อเขาจะได้ติดผลให้กินเยอะแต่ว่าทับทิมต้นนี้แดงแดงหวานหวานอร่อย ก็เลยมา ตอนกิ่งเอาไว้ปลูกหลายๆอย่างในสวนไว้กิน ดูต้นมะกรูดขึ้นเลย ดูต้นทุเรียนติ๊กเสียบเม็ด ดูขึ้นงามๆนี่ โตแล้ว เดี๋ยวจะลองมาทาบเสียบยอดดูเนาะ เพื่อปลูกแล้วมันขึ้น นี่สวยงามเลย มาจากเม็ดเลยนะเนี่ย ซื้อต้นนี้ มา2 ปีแล้วนะเนี่ย นึกว่าเขาจะตายอันนี้ก้านยาวคะเนี่ย2 ปีแล้วดูซิโตได้แค่นี้ ป้าก็เลยลองพรวนดินอยู่ ใส่ผสมกับกากมะพร้าว พรวนเสร็จแล้วก็ใส่ ผสมกับกากมะพร้าวแล้วก็โรยด้วยไตรโคเดอร์มา กันเชื้อรา ลองทำดูซิว่าเขาจะโตอีกไหม เพราะเขา2 ปีแล้วเขาได้แค่นี้ ต้นนี้ก็โตช้าป้าก็พรวนเหมือนกัน พรวนดินพรวนได้ทั้งหมด5 ต้นเราบำรุงใบเขียวแล้วเราก็มาพรวน อย่างนี้ พรวนให้ดินมันแตกๆ พอเราบำรุงใบ ดียอดออกโอ้ยยอดออก ปุ๋ยนี้ใช้ได้เลยปุ๋ย ธาตุรองอาหารเสริมตัวนี้ ยอดออกดีมาก ต้นก็เริ่มฟื้นอันนี้ป้าก็ต้นนี้มัน ก็ไม่โตเหมือนกัน1 ปี ป้าก็ พรวนดินอีกพรวนดินเหมือนกัน พรวนให้มันโตเหมือน สูตรคนเก่าแก่เขาชอบพรวนดินให้มันโต เราก็โตเราก็ทำเหมือนกันทั้งหมด พอเราบำรุงใบดีเขาก็เริ่มโต เขาก็เริ่มโตเราก็พรวนดินให้มัน โตไวๆให้ทันเพื่อนๆให้ทันต้นอื่นๆ อันนี้ต้นก้านยาว ต้นก้านยาว ต้นก้านยาวก็ ไม่โตเหมือนกันป้าก็พรวนดินเหมือนกัน พรวนไว้พรวนไว้ พรวนให้มัน เผื่อมันจะได้โตกว่านี้ เพื่อนๆลองทำดูนะพรวนก็ได้สำเร็จอยู่นะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ป้าบำรุงใบ เหมือนเดิม เดี๋ยวก็จะใกล้วันฉีดอีกแล้ว ต้นมูซังคิง โดนกิ่งมัน หักอย่างเงี้ย เลยรู้สึกว่า จะโทรมๆเพราะกิ่งมันหัก ต้นมันเลยรู้สึกว่ามันหงอยเหงา มูชังคิงแต่ก็โตเยอะ แต่ต้นนี้ป้าไม่ควรเห็นมันโตอยู่
ดอกตางสนดอกละแดโทแม่สนดอกละแดโทแม่ละเกนแกนาน้องแม่พอสีแพ้เอ้ยใส่
เนี่ยดูมันหักโดนลมพัด หักเลยป้าไปมัดให้มันกลางออกไงพอลมมันพัดมันเลยหักเลยเสียดายมาก เลยไม่กล้ามัดเลยปล่อยหย่อนเลยเนี่ยไม่ปล่อยหย่อน ดูอโลคา ต้นนี้ก็เหมือนกัน ก็ไม่ยอมโตป้าพรวนดินแล้วก็บำรุงอาหารใบแล้วก็เขาก็ดีขึ้นเนี่ยตอนนี้เขาก็โตขึ้น บำรุงปุ๋ยบำรุงใบ ปุ๋ยป้าก็ใช้16 16เหมือนเดิมแต่ว่าจะป้าจะผสมกับ ปุ๋ยอันนี้บ้างอ่ะ ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง พรวนทั้งหมดได้7ต้น เพื่อนๆลองทำตามป้าดูนะพรวนดินขุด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 รอบ ขุดให้มันดินโล่งแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเลยใส่ปุ๋ยรอบเลย ใส่ปุ๋ยใส่ดิทั้งปุ๋ยใส่ปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ใส่ ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มาใส่ไอ้เนี่ยไตรโคเดอร์มาเพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อรา ต้นไม้ก็จะงอกงาม เราปลูกเขาอ่ะเราต้อง ดูแลเนาะแล้วปลูกอีสานด้วยอ่ะปลูกภาคอีสานอ่ะมันแล้ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องกดลงนะกดขึ้น กดติดตามใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะป้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ